โค้งคำนับสองครั้ง ตบมือสองครั้ง อธิษฐาน
แล้วก็โค้งคำนับ
แล้วโค้งคำนับ แค่นั้นแหละ โอเค
หลังจากชมงาน All Japan เสร็จนะครับ เราก็พาลูกค้ามาทานข้าวนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางคืนนี้เลย วันนี้วันที่ประมาณ 28 ก็คือรับรางวัลแล้วเรียบร้อย ทีแรกนะครับ โทรมาให้จองเอาผาดไว้เพื่อได้สมเกียรติลูกค้าอัพ แต่ว่า เอาผาดเนี่ยเขา เต็มหมดนะครับ ไม่มีรถ แล้วก็ มันมีรถหนึ่งเพราะเราต้องขับเนี้ยไปนิกาตาด้วย นอกจากไปฟูจิแล้ว ผมจะเอารถคันนี้ไปนิกาตาด้วย ฉะนั้นล้อมันต้องเป็นล้อที่ลุยหิมะ ก็เลยล้อต้องถูกเปลี่ยน นี่ ถึงแม้ไม่ใช่เอาผาด แต่ก็ใกล้เคียง นี่พลขับของเรา พร้อมครับ ไป
และนี่คือมิติใหม่ของ Up on Tour นะครับ
ถูกต้องเป็นปีแรกนะ
เป็นปีแรก
ที่เราพวกเรา ลองทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
ใช่เพื่อตอบแทนให้กับพี่น้องผู้สนับสนุนเปิดใจใช้อัพนะครับ
ถูกต้อง
ก็เป็นเรียกว่ามิติใหม่เราอยากจะเปิดการเดินทางแบบที่เรียกว่า relax
ใช่ relax
relax มาสัมผัสกับตอนนี้เราจะอยู่กันแบบอบอุ่นอบอุ่นบรรยากาศครอบครัวนะครับ
ครอบครัว ใช่
เดี๋ยวจะไปดูว่าบรรยากาศนั้นอบอุ่นขนาดไหน
คือบางทีที่เขาบอกว่ารีวิวรูปกับบ้านอาจจะไม่ตรงปก เราจะดูว่าตรงไม่ตรง
ใช่
ถ้าไม่ตรงโทษญี่ปุ่นพื้นๆ
ถูกต้องนะครับ
แต่ถ้าตรงเราบอกเลยว่าญี่ปุ่นพื้นๆเขาคัดมาแล้ว
เขาไม่ยอมให้เสียหน้าหรอกเขาไม่ยอมให้เสียหน้า
เอาแน่นอน
แน่นอน
เข้ามาครับ
อ่ะเดี๋ยวผมนำเข้าไปก่อน นี่เรามากันนะครับ
นี่เรียวๆเลยนะ
มาถึงที่เจอลัคกี้แมนเราเลย
นี่ผู้ชายที่จับสลากได้มา
เป็นไงพี่ห้องนอนเป็นไงบ้างห้องนอน
ดีมากเลยครับ
เป็นไง
อบอุ่นเลย
ว่า
ข้างนอกนี่ มือแข็ง
ลบติดลบนะวันนี้ติดลบนะ
มือแข็ง
ติดลบไหมวันนี้
ใช่
ติดลบ
ข้างในอะไรแข็ง เรียกว่าเดี๋ยวเราไปดู
ทีละห้อง
ทีละ ห้อง
ชั้นบนสำหรับสายปาร์ตี้
ห้องเก็บของ
ตามมา มาเร็วเร็วเร็ว และแล้วครับเราขึ้นไปชั้นบนนะครับ นี่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เชฟพลนะครับ วันนี้เชฟพลมาลงครัว
อะไรนะ จากช่องอะไรนะ
ช่องอะไร
คนลงครัวนะครับวันนี้คนลงครัว
คนลงครัว
ใช่
คนลงพุง
พุงมันลงอยู่แล้วเพราะว่าลงครัวบ่อยครับผม วันนี้เรา represent เลยนะครับว่าของกินมากมายเลยฮะ
เราจะถามว่าอัพดูแลดีไหม
โอ้โหสุดยอดครับ
บ้านพักเป็นไง
ดีสุดๆเฮ้ยพี่ดี
อันนี้จากใจจริงนะ ไม่ได้ว่าเราหัวกันหรือไม่มีนะ
ไม่มีวัวบ้านสวยบ้านสวย
อาหารที่จัดของดีทั่วญี่ปุ่นมาเลย
ใช่ฮะ
เราเดี๋ยวเราไปเสียงเราเสียงมัน
โอเคถือไว้ก่อน จากซุปเปอร์มาร์เก็ต
ถูกต้องครับ
เพราะมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นไง
ใช่
เพื่อนฝูงเฮฮา
สบายอบอุ่นง่ายๆสบายๆนะครับ
จัดให้ feel นี้เลยเดี๋ยวดูที่สำคัญนะครับ
คือ ที่เราไม่ได้ไปร้านอาหารเนี่ยคือเราอยากกินอะไรเราก็หยิบกันหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนี่หยิบ
แชร์กันครับใครอยากกินอะไรก็หยิบ
ไฮไลท์
ไฮไลท์อยู่ไหน
ไฮไลท์อยู่ในกล่องโฟม
เปิดกล่องโฟมมา
เดี๋ยวให้กับ expert ด้านเนื้อเขา present
ถูกต้อง
โอเค
พบกับเปิดตัวเลยไหม
เปิดตัวเลยครับ
เปิดตัวเลย
นอกจากเขาจะเป็นญี่ปุ่น
ปิดตัวเลยไหม
ปิดตัวปิดตัวนี่ก็ปิดตัวแล้ว
เปิดตัวครับเบิกตัวญี่ปุ่นพื้นๆนะครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับญี่ปุ่นพื้นนะครับนี่เจ้าของเพจตัวจริงนะครับ
ครับ
โอ้โหเปิดไม่ออกเลยพี่
มาครั้งนี้ผม
นี่ครับ
พิเศษให้ฮะ
เป็นไงครับนี่เป็นเนื้ออธิบายด้วยนี่ดูครับมาดู
อันนี้
ดู
เนื้อ
ยอดเลยครับ
เนื้อเศษฮะ ที่ผมคิดว่า อร่อยที่สุดละใน
เนื้อแทรกมันหรือมันแทรกเนื้อเนี่ย
โอ้นี่ขนาดเศษนะพี่
นี่ไม่ใช่เศษอะไร
ที่บอกว่าเศษอะไร
เศษจาก ราคาที่มันสูงมากที่อธิบายให้ถูก A5
น้ำหนักไม่ถึง
คือมันเป็นเนื้อที่ยังไงอธิบาย
เนื้อที่เอาไปขายที่บริษัทไม่ได้ เราไปขายตามร้านไม่ได้น้ำหนักมันขาด อะไรเงี้ยก็ เฉือนออกมาก็มาเรียงกัน
แต่ถ้าเป็นระดับ A นี่คือ A อะไร
A5
เอ้ยผมบอกลูกค้าว่า A6 นะ A6 อ่ะไม่มีสีแดงเลยนะมีแต่มันแทรกอย่างเดียวเลย
อันนี้
นี่แล้วนี่ชิ้นนี้นี่เป็น
สเต็ก
สเต็กคัต
อันนี้ก็เป็นสเต็กคัตครับ
นี่สเต็กคัตนี่สเต็กคัต
นี่ครับ นี่ฮะผมเอามา
นี่
นี่คือพี่วิเชียรเนี่ยจากญี่ปุ่นพื้นๆเนี่ยเขามอบให้เรานะครับไม่เก็บตังค์
สายเนื้อไม่เก็บ
โอ้ยใจล้วน
ฟรีล้วน
ครับ
ถ้าไปซื้อที่เนี่ย
ซื้อเท่าไหร่เงี้ย
กิโลละ
ถ้าซื้อในซูเปอร์ก็อยู่ประมาณ 20,000
โอ้ย ยอด ก็ประมาณถึง
จริง
6,000
อ่า
โลหนึ่ง
แต่ถ้าข้ามไปเมืองไทยแล้วราคาเท่าไหร่ ถ้าข้ามไปไทยเนื้อแบบนี้
ไม่รู้ไม่เคยเอาไปขาย
ตอบตรงครับไม่มีโกหก
เมืองไทยก็มีหลักหมื่น
นะครับ เดี๋ยวนี้ได้ชิมกันบรรยากาศ feeling แบบ
ได้นะ แต่สมมุติถ้าเกิดไปร้านเนื้อย่างเงี้ย
ไม่จบด้วย
ไม่ต่ำกว่า30,000หรือ40,000
อ๋อเฉพาะในญี่ปุ่นนะ
อ๋อเพราะเรากินในร้านไง
ไปร้านไปกินในร้านเออ
อ๋อถ้ากินในร้านก็
อ๋อ
ประมาณปริมาณเนี้ยก็ 3,000 ถึง
ใช่
40,000 เยนแล้ว
อ่า
ต้องบอกว่าก่อนที่วิเชียรทำญี่ปุ่นพื้นเนี่ยพี่วิเชียรเองมีหน้าที่ตำแหน่งอยู่ในบริษัทเนื้อใหญ่มาก
อันนี้เป็น expert ด้านเนื้อของจริงอันนี้ไม่เล่น
ต้องยอมรับว่า ยังไม่เล่นนะพวกเราเป็นแบบ expert ด้านปลาคาร์ฟเราดูปลาเป็นเนี่ยพี่วิเชียรเขาเคยบอกผมคำหนึ่งว่าปลากูอาจจะดูไม่เป็นเท่ามึงแต่เนื้อมึงดูไม่เป็นเท่ากูหรอก
เอามุมไหน
ใช่
นี่คำนี้ใช่ไหมน้องจำได้ไหม
ใช่ ใช่
เขาบอกลายเนื้อมึงดูไม่เป็นเท่ากูหรอกแล้วเขา ไม่เคยผิดหวังอ่ะผมบอกเลย
อ่า
แสงมาสะท้อน
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกับข้าวกินกันโดย
ใช่ครับ
เชฟพล
เชฟพลนี่แล้วก็
คนกำลังจะลงครัวนะครับ
ครับ
บรรยากาศรวม
โอเค
นะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศขณะที่เรากินข้าวปรุงออกมาแล้วเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูอีกที
นี่ครับความสุขของครอบครัวอัพ ทำกับข้าวกินกันในบ้านพัก ในคาวากุจิโกะก็คือพรุ่งนี้เราจะตื่นมาเห็นฟูจิ สนุกสนาน ต้องบอกว่าภาษีที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุ้มมากเพราะว่ามอนเตสขวดเนี้ย ซื้อเมืองไทยเนี่ยแพงที่นี่ไม่เกินสัก300 บาทสตรอเบอรี่ โคตรหวานผมบอกเลย
สุดๆสุด
โคตรหวาน เดี๋ยวเราจะมีเนื้อ A6 นะครับดีกว่า A5 อันนี้มาทำเอากล้องมาถ่ายรูปใช่ไหม
มาน้ำ
อะไรวะ
แล้วพี่ชิมนี่
เหมือนป่ะ
ผมว่าเหมือนหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่ชอบแน่
นี่ไงเนื้อ A6
เฮ้ยได้นะ เนื้อมาจากไหนเนี่ย
อยู่ในกระเป๋า
ไอ้นี่จานหมู
อ่า
ไม่ใส่ที่อื่นใส่ที่อื่น
เออนี่ จะได้มองเห็น
นั่นก็จานหมูเหมือนกัน
จานไข่จานไข่
เดี๋ยวจานเนื้อเดี๋ยวให้
เนี่ยลูกค้าอัพไม่ต้องห่วงนะ ดื่มไวน์ชิวๆนี่ไวน์แมนยูเนี่ย เด็กแมนยูเปล่า
เดบู
<laughs> ลองเปียบดูเนี่ยเปียบดู เด็ดไหมเฮ้ยได้อยู่นะคนเนี้ยใช้ได้เลยอ่ะ